ขณะที่กับผมกำลังเรียน ดี โอ ยู ก็ผมก็ต้องศึกษา case study จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อนำมาทำการบ้านของ ดี โอ ยู ทำให้กระผมได้รู้ซึ้งถึงเรื่องราวของกฎแห่งกรรม และก็ได้นำมาสั่งสอนญาติโยม ที่มาทำบุญที่วัดเพื่อให้มีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง
สา
ดีมากเลย ที่เราชะลอเกี่ยวกับเรื่อง case study นี่เพราะเราจะต้องรีบเอาเรื่องอื่นออกมาก่อน นี่จ้ะ เดี๋ยววันดีคืนดี ไม่ช้านี้เราจะมาออก นี่นะจ๊ะ เป็นการค้น case study เป็นทีม
สา
เออ นี่จ้ะ โอ้ มีเรื่องมหัศจรรย์มันๆมากมากเพราะมันคือการ
สร้างบารมี
นี่นะ สุดยอดเลยนี่นะ